สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะ มา cast นะครับในช่อง YouTube นะครับ บอล เจษฎาเหมือนเดิมนะครับ กับที่กล้องชอบร่วงนะ นะฮะ วันนี้ผมก็จะมา cast เกมใหม่ของ LINE ฮะ นั่นก็คือเอ่อ เกมเศรษฐีนั่นเอง ซึ่งผมก็ ลองเล่นไปแล้วเหมือนเดิมครับ นี่ครับมีลูกบาศก์จะเพื่อนสอนเล่นมานะครับ ชุดการ์ดห้าฮะ เอาละ เอามันใหม่รับ เกียร์ครับเลยโอเค ขอให้ได้เกรด A แล้วกันนะ มันจะมีเกรด B เกรด C เกรด A นะคะที่เคยผมเคยเห็นนะ โอ้มีเกรด C หมดเลยนะฮะ โอ้เครียดมากนะฮะปิดเลยฮะ เอาละ แล้วตัวละครของเรานะฮะนี่ครับ ผมจะรีวิวแป๊บนึงนะฮะ ชุบชุบ เต็มจอป่ะ เคตัวที่ผมใช้ก็คือบาวนะ เห็นมันน่ารักดีฮะ แต่เห็นเพื่อนผมเนี่ยชอบใช้ตัวนี้ฮะ ชาติโนนะไม่รู้เป็นเป็นอะไรมันเหลืองผมใช้เยอะนะฮะ ชาติโนนะฮะ อืม มันความสามารถในการ์ด นะฮะ บาวคาสิโน ไม่ไม่ใช่ บาวจะเป็นสิบสองยี่สิบนะฮะส่วนการ์ด character คาสิโนนะ ที่เพื่อนเขาชอบใช้นะฮะประสิทธิภาพเกือบเท่ากันมากนะ โอ้น่าทึ่งน่าทึ่งอ้าวกล้องร่วง ถ้าอย่างนี้มันจะมองเห็นไหม เห็นปะ น่าจะเห็นนะ นี่แล้วกัน ถ้ากล้องร่วงก็ต้องขออภัยด้วยนะไม่มีที่ตั้งไม่มีที่ตั้งกล้องนะ ไปแล้วก็ไปเล่นกันเลยดีกว่า นะ อืมผมเล่นก็จะเป็นโหมดอิโนมิคาร์ดนะฮะที่เหมาะสมกับผมพวกเรานะเรากดแข่งทีมหรือจะสร้างห้องก็ได้นะแต่ผมจะสาธิตวิธีสร้างห้องง่ายนะฮะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ไอ้ฮะจะเป็นอย่างนี้ฮะ เพราะงั้นก็เดี๋ยวผมจะสอนสร้างห้อง สร้างห้องกดที่สร้างห้องอะ ถ้าคุณจะแข่งเดียวเนี่ย
ยินดีต้อนรับค่ะ
มันจะมีเนี่ยมันจะมีสุ่มเพื่อนนะแข่งเบียร์ก็แข่งกับเพื่อนนะ เนี่ย แต่ผมจะแข่งทีมอะผมกลัวแพ้ <laughs> เขาเรียกว่าขี้ขลาดนะ เนี่ยเราชวนเพื่อนนะ อืม ยังรับไม่ได้เราจะต้องไปเล่นกับคนอื่นก่อนนะ ส่วน ไอ ดี line ผมนะเดี๋ยวผม
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวถ้าโอ้โห เอาออกทำไมวะกดผิด เดี๋ยว ไอ ดี line ผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
นี่ไว้ข้างล่างแล้วกันนะ โอเคปะ อืมผู้เล่นมาไม่ครบ เข้ามาฮะ ฮะ
สวัสดีค่ะ
อ่าอย่างนี้พร้อมเลยอะ เห็นพร้อมโอเค รอฮะรอเขากดเตรียมพร้อมๆนะฮะอันนี้เป็นหัวห้องนะฮะอย่างนี้ ก็คือผู้สร้างห้องนั่นเองฮะ อืมไปเกมจะเริ่มแล้วมาแล้ว อย่างนี้นะเราก็จะเริ่มเกม
ว่าใครจะได้เล่นก่อน
เอาไปนี้แล้วกัน
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
อ๋อได้เล่นคนที่สองแล้วมันจะบอกเราต้องเปิดเสียงนะฮะ โอเค ผมจะเป็นทีมแดงอะจะ B B V ห้า C กับ A โอเค
Double แปด
ขอร้าง วาย
Double แปด
อ้าว ชิดเอ้ยอ้าว สวัสดีพ่อมึงดิ
หก
สวัสดีเหรออ้าวสวัสดีด้วยอ่าต่อไป
Double สอง
เออ อันนี้ก็คือเล่นจับนะถ้าเขาเลือกก้อยแล้วก็จะทอยเหรียญนะ อ่าถ้ากดก้อยปุ๊บออกแพ้ครับออกในหัว อ่า
เจ็ด
ซื้อเลย โอเคเยี่ยม
หก ตาฉันแล้ว
อย่าควาย
เจ็ด
ไปซาเปาโลได้ซื้อเมืองคูณสองด้วย อีชัดแค่
หก
ส่วนลูกเต๋าก็จะมีหลายหลายสีนะไม่รู้ว่ามีอะไร สำคัญยังไงนะเดี๋ยวผมค่อยไปรีวิวให้แล้วกัน
เจ็ด
อ้าวเสียตังค์เลยเด้ อ่าก็จะได้ตังค์นะฮะเราต้องปลูกเมืองไว้นะที่รู้ๆ
หยุดไปแล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ย
สี่
ไม่ไรซื้อเมืองใหม่ก็ได้อะ
หก
อย่างเงี้ยฮะ ถ้าเขาปลูกมาตรงนี้เราก็จะแต่ถ้าเราปลูกติดกันสามอันอย่างเงี้ยมันจะได้คูณคูณอะคูณสามค่าผ่านทาง เราก็จะได้เงินคูณสามของที่เราได้อะอ่าอย่างนี้ก็จะเป็นเที่ยวรอบโลกนะตอนต่อไปเราสามารถจะเลือกไปเมืองไหนก็ได้อะฮะ
หก
สำหรับบางคนก็รู้นะฮะ เอออย่าเรียกว่าผมแบบว่ายังไงอะผมก็อยากให้ทุกคนรู้นะตรงดวงอะถ้าดวงเนี่ยแลกเปลี่ยนเมืองแลกเมืองที่มึงไม่ต้องการมันสามารถแลกเมือง อ๋อสามารถแลกเมืองไหนก็ได้ที่เรามี
เมืองที่ต้องการเลย
เฮ้ยเดี๋ยว เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกก่อน เอาเชี่ย เฮ้ยทำไมไม่เอาเมืองนี้ โอ้เนาะทำบริจาคเมืองสวยละมึงอ่าถ้าอย่างนี้ก็คือต้องบริจาคเมืองเมืองไหนสักเมืองนะส่วนใหญ่ก็จะเลือกเป็นที่ไม่คูณสองอย่างเช่นอันนี้นะ อ่านี่กำลังเลือกเมืองที่จะท่องเที่ยว ส่วนใหญ่จะบินข้ามไปนะเพื่อรับเงินเดือนหกร้อยนะ อืมท่านจะแนะนำเมืองก็ได้นะ
แปด ตาฉันแล้ว สิบ
เฮ้ยสวยแล้วกู สวยมาก
เมืองได้แล้ว สิบเอ็ด
เขว อุ๊ยขอโทษครับพูดคำหยาบ ขอโทษจริงๆครับมันหลุดปาก
สิบเอ็ด
ฮะเดี๋ยวเฮียกัน เฮ้ย เฮียสามารถเลือกเมืองที่จะจัดงานแล้วต้องเลือกเมืองนี้ ก็จะกลายเป็นแลนด์มาร์กนะ
ตาฉันแล้ว
ใช่ครับตาฉันไม่ใช่ตาคุณนะ อ่าสิงคโปร์นะสิงคโปร์นี่ก็จะดีอย่างนะฮะ เนี่ยเป็นเมืองที่ได้เครดอะเยอะนะอยู่นะฮะสิงคโปร์ตอนที่เป็นแลนด์มาร์กนะฮะ ที่ผมรู้มานะฮะที่สองก็น่าจะเป็นลอนดอนนะ ลอนดอนนี่แค่สองอันเนี่ยฮะหนึ่งล้านนะ ก็คือได้เนี่ยเพิ่มหนึ่งล้านนะ อ๋อไม่ไม่เปิดอัตโนมัติ
Double สิบ สร้างแลนด์มาร์ค
แต่ผมจะเล่นสองด่านแล้วกันนะ เค
แปด
เคไปเลยฮาวาย อ่าได้ค่าผ่านทางเพิ่มขึ้นนะฮะ
สี่
อ่าไปตกเมืองตัวเองเหรอ เมื่อไหร่จะตาเราเนี่ย
แปด
ต่อไปตาเราอีกอีกตานี่ก่อนแล้วค่อยตาเรา
ตาฉันแล้ว
เอาตาเราทำไมวะ
ห้า
เฮ้ยอ๋อพวกตัวเอง
สี่
ลอนดอนฮะ สวยแล้วฮะหนึ่งล้านนะเดี๋ยวรู้ นี่หนึ่งล้าน เอาสามอันผมจำผิด
สิบเอ็ด
อุ้ยเท่อุ้ยขอพูดโทษนะ โอ้ห้าร้อยสี่สิบ เราต้องอัพสิงคโปร์ให้เต็มอะ
เจ็ด ตาฉันแล้ว
อ้าว
เก้า
อ่าลงปารีสนะถ้าลงกรุงเทพนี่ก็จะได้ล้าน million กันนะอ้าวลงหนึ่งล้านเหมือนกัน
สิบเอ็ด
ไทเปอะ ไทเปนี่จะเป็นเมืองถูกนะนะจะไม่ค่อยเสียนะไทเป
สาม
อ่าพอดีสามารถเลือกเมืองที่จะสร้างได้นะ นะเลือกกรุงเทพมาเชื่อผม
สร้างแลนด์มาร์ค
เออ
สาม
เคยรู้เหมือนกันนะ
ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด
เฮ้ตกเมืองตัวเอง
สาม
เอาอยู่เกาะล้าง
double สี่
ซื้อเมืองแล้วเกียรจะเป็นเมืองสีฟ้านี่น่าจะเป็นเอ้ย